ตำขนมจีนค่ะ มีไส้กรอก มีลูกชิ้นหมู มีปูอัด มีมะม่วง แล้วก็แอปเปิลสาลี่ชมพู่ ตำรวมผลไม้ ตำทุกอย่าง มะม่วงนี้มันเป็นมะม่วงเขียวเสวย มันจะไม่เปรี้ยวนะคะ มันจะออกมันๆ นี่คือลูกชิ้นไส้กรอก ต้องใส่ลงไปก่อน ตำครกใหญ่กินกันทั้งบ้าน ตำไม่ได้ ถ้าตำนั้นขนมจีนมันจะเละ ผลไม้ก็จะเละ กินกันหลายคนค่ะ เลยตำครกใหญ่วันนี้ ใหญ่ทุกอย่าง ทัพพีก็ใหญ่ นี่ เสร็จแล้วค่ะส้มตำแซ่บๆนัวๆเนาะค่ะเฮ็ดกินยามอยากยามใดจัดยามนั้นค่ะ ไปแล้วค่ะส่ำนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ